สวัสดีค่ะ ทำงานแต่เช้า วันนี้ทำการลงแผงไข่ อีกครึ่งหนึ่งให้กับบ่ออนุบาลน้านิด ตัวแบบเดินกันขวักไขว่มาก แล้วก็ถอดคราบเยอะขึ้น คราบของแมลงค่ะ จะกระจุกรวมแบบนี้ หาว่าท่านไหนเห็นอย่าไปตกใจนะว่าใช่ตัวตาย เป่าดูค่ะ จะปิวลมแฟดๆเลยนะ นี่เราต้องลงแผงไข่แล้วค่ะ สงสาร เขาหาที่แอบ เพื่อที่จะวาง เพื่อที่จะถอดคราบ การถอดคราบจะรวมกลุ่มกันเป็นกระจุกอยู่แบบนี้ พอถอดคราบตัวใหญ่ขึ้นก็จะเดินเพ่นพ่านเป็นอาการปกตินะคะ เขาจะไต่ไปเรื่อย ตอนเล็กๆนี่น่ารักน่าเอ็นดู ตัวเสมอกันใช่ เดี๋ยวพอโตมาจะไซส์กระโดดเลยค่ะ เกิดจากการกินของแต่ละตัวเขานั่นเองนะ ออกแบบเองได้ค่ะ การเลี้ยงแมลง เวลางาน การเลี้ยง การปรับเปลี่ยน การดูแล ออกแบบเองได้เลย ออกแบบแล้วก็ต้องเลี้ยงให้ดีนะ ไม่ใช่ออกแบบแล้วเลี้ยงแบบตายเลี้ยงตายไม่ไหวนะแบบนั้น นะฮะ อยู่กับถาดน้ำกระจุกกันอยู่ อากาศดีค่ะตอนเช้า วันทำงานของคนเลี้ยงแมลง อยู่กับสัตว์เลี้ยงสบายใจ เถียงไม่ได้ บ่นไม่ได้ <laughs> เราเป็นเจ้านาย นี่ อัปเดตประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวน้านิดทำการลงแผงไข่ให้เขาก่อน